โอ้โหสวัสดีลูกหลานทุกคน โหรทำนายดวงวันนี้ ขอทำนายว่าสีที่โชคร้ายที่สุดในวันนี้ นั่นก็คือสีส้ม มันคือสีอัปมงคลในวันนี้ ใครก็ตามที่มีสีส้มอยู่บนตัวจะดวงซวย ซวยถึงขั้นที่ว่าแค่ก้าวขาผิดข้างออกจากบ้านแค่ก้าวเดียว ก็สามารถโชคร้ายไปทั้งวันได้เลย เพราะฉะนั้นจะก้าวขาไหนออกจากบ้านคิดให้ดี
เฮ้ยอะไรกันล่ะเนี่ยตื่นเช้ามาเปิดทีวีดูทำนายดวงซะหน่อยดันบอกว่าสีส้มดวงซวยซะได้แย่ละสิวันนี้ฉันคงดวงไม่ดีแน่เลยแฮะและแถมเขายังบอกว่าแค่ก้าวขาผิดข้างออกจากบ้านเนี่ยจะทำให้ฉันโชคร้ายไปทั้งวันเลยสินะเฮ้ยแล้วก็ดันไม่บอกด้วยนะว่าต้องก้าวขาข้างไหนออกจากบ้านถึงจะโชคดีนะเฮ้จะก้าวขาซ้ายหรือขาขวาดีนะเฮ้ยแย่ละสิแย่ละสิก้าวพลาดจะต้องโชคร้ายไปทั้งวันกดดันชะมัดเฮ้ยเซ็ง เอ๊ะเอาไงดีนะ เฮ้ยเสียเวลาชะมัดเลยอะเลือกไม่ได้สักทีว่าจะก้าวขาข้างไหนออกจากบ้าน
โอ้ยทำไรอะชิกกี้
เฮ้ยลุงนี่ก็เดินเข้าบ้านผมจังเลยอะบ้านผมนะไม่ใช่บ้านลุงเฮ้ยเอาเป็นว่าเอาแบบนี้แล้วกันถ้าเลือกไม่ได้ว่าจะก้าวขาไหนออกจากบ้านก็คลานออกไปเลยแล้วกันนี่ไง
โอ้ยชิกกี้ทำอะไรของแกนะ
เฮ้ยก็คลานออกจากบ้านไงลุงเพราะว่าถ้าก้าวขาผิดข้างออกจากบ้านนะจะโชคร้ายไปทั้งวันแถมวันนี้สีส้มโชคร้ายซะด้วยแต่ว่านะครับถ้าใครก็ตามกดไลค์ในตอนเนี้ยจะโชคดีแบบสุดๆไปทั้งวันเลยเพราะฉะนั้นรีบกดเลยจะได้โชคดียูฮู เอาล่ะรีบไปหา NJ แล้วให้ NJ พาไปซื้อเสื้อตัวใหม่ดีกว่าวันนี้ใส่สีส้มน่าจะไม่รุ่งแฮะเฮ้ยแต่ปกติฉันก็ใส่สีส้มตลอดทำไมสีส้มต้องโชคร้ายด้วยนะเอาล่ะ NJ ฉันมาหาแล้วสายป่านนี้ตื่นหรือยังเนี่ยพาฉันไปซื้อเสื้อตัวใหม่หน่อยฉันไม่อยากใส่สีส้มวันนี้
เฮ้ยเฮ้ยชิกกี้
เอ๊ะเดี๋ยวนะเมื่อกี้นี้เสียง NJ นี่นะแต่ไม่ได้มาจากในบ้านเสียงมาจากข้างนอกอย่างนั้นเหรอเอ๊ะฮะ เอ๋นั่นมัน NJ นี่นะไปทำอะไรตรงนั้นของเขาแต่เช้าละเนี่ยแปลกชะมัดปกติไม่เคยออกมาข้างนอกตอนเช้านี่นะเฮ้ยอรุณสวัสดิ์ NJ ทำอะไรของเธออยู่น่ะ
ฮ่าฮ่าฉันน่ะเหรอฉันน่ะก็กำลังนั่งสมาธิอยู่นะสิแม้วันนี้อากาศดีชะมัดเลย
เฮ้ยอะไรนะเธอเนี่ยนะนั่งสมาธิและอีกอย่างเสื้อนั่นมันคืออะไรนะ
เอาเอ้ยนี่นายไม่ได้ตามกระแสเลยยังงั้นเลยนายไม่รู้จักคนตื่นธรรมหรือไงอ่ะและตอนนี้ฉันก็เป็นหนึ่งในคนที่ตื่นแล้วฮ่าฮ่าฉันประจักษ์ต่อทุกสิ่งแล้ว
ฮะว่าไงนะคนตื่นธรรมเอ๊ะ
ก็ใช่นะสิ
คนตื่นธรรมอะไรของเธอน่ะฉันไม่เห็นจะเคยได้ยินเลย
งั้นฉันจะอธิบายง่ายๆให้ฟังกันแล้วกันนะคนตื่นธรรมก็คือคนที่มองโลกในแง่ความเป็นจริงมากกว่างมงายยังไงเล่าว่าแต่นายเรียกฉันทำไมอ่ะ
อ๋อจริงด้วยฉันมีเรื่องจะเล่าให้ฟังก็วันนี้นะสิหมอดูทำนายว่า ถ้าฉันก้าวขาออกจากบ้านผิดข้างเนี่ยฉันจะโชคร้ายไปทั้งวันเลย
ถ้าก้าวขาผิดจะโชคร้ายไปทั้งวันงั้นเลยจะออกจากบ้านแล้วยังเลือกเลยอะว่าจะก้าวขาไหนก่อนแต่ปัญหามันเยอะมากนะก้าวขาน่ะลอยขึ้นฟ้าแล้วหัวเดิน
ใช่ เฮ้ยอะไรนะ
ปัญหาเยอะนะน่าให้ใครก็ได้จับขาแล้วหัวไถออกไปเลยออกไปพ้นตัวบ้านแล้วหัวไถออกไปเลย
เฮ้ยจะรู้ได้ไงว่าฉันเอาหัวไถออกมาเนี่ย
ก็นายมีปัญหาไงว่าเอาขาไหนก้าวออกมาดีก็เอาหัวเดินเพราะนายไม่มีกฎเกณฑ์เรื่องหัวไงก็หัวกระบาลนั่นแหละไถออกไปเลยจบ
จะบอกเฮ้ย
ง่ายๆ
โหดร้ายชะมัดเลย
ชีวิตง่ายๆชีวิตสบายๆไม่ชอบเรื่องเยอะก็ไม่ต้องใช้ขาเดินใช้หัวเดินจบ
เฮ้ยก็ฉันเคยก้าวขาซ้ายออกจากบ้านแล้วมันโชคร้ายจริงๆนี่นามันคือเรื่องจริงนะเอ็นเจ
นายเนี่ยเลิกงมงายได้แล้วชิกกี้ถ้านายจะเชื่อหมอดูชีวิตนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรกินแล้ว
เฮ้ยถึงจะพูดอย่างนั้นก็เถอะแต่ฉันก็ดูหมอดูทุกเช้าแบบนี้มาตลอดเขาพูดแบบนั้นจะให้เชื่อยังไง
ให้ตายเหอะถ้าหมอดูบอกว่าให้นายกินอาหารหมาแล้วชีวิตนี้นายจะรวยนายจะกินไหมเนี่ยฮะ
เฮ้ยถ้าแบบนั้นฉันก็ไม่กินหรอกนะ
โธ่เอ้ยจะเชื่ออะไรก็ให้มันมีขอบเขตหน่อยสิเอาล่ะนายเองก็ควรจะไปเรียนรู้ชีวิตแล้วก็ตื่นทำเหมือนฉันนายแล้วเอาล่ะอย่ามารบกวนเวลาดื่มด่ำของฉันไปได้เร็ว
วันนี้เธอเป็นอะไรไปล่ะเนี่ยเอ็นเจแล้วนี่จอคอมอะไรอ่ะทำไมถึงต้องมีด้วยอ่ะ
เอาก็ไว้ศึกษาธรรมะเพิ่มเติมยังไงล่ะ
โอ้โหไฮเทคซะด้วยโอเคงั้นเธอศึกษาต่อไปแล้วกันฉันว่าฉันขอตัวไปก่อนดีกว่า
ไปแล้วก็เอาไปคิดด้วยนะฉันเชื่อว่านายเองก็จะมองโลกในแง่ความเป็นจริงได้มากขึ้นและกลายเป็นคนตื่นธรรม
โอ้ยไม่เข้าใจยังไงก็ไม่เข้าใจดูเหมือนว่าวันนี้จะดวงซวยจริงๆด้วยสินะตื่นมาโดนด่าแต่เช้าเลย เฮ้ยแต่ว่านะถึงจะพูดอย่างนั้นก็เถอะยังไงฉันก็ยังเชื่ออยู่ดีว่าวันนี้สีส้มโชคร้ายเพราะฉะนั้นฉันกลับบ้านนอนดีกว่าแฮะเอ๊ะเฮ้ยเดี๋ยวนะบ้านฉันมีเสาไฟตั้งอยู่ตรงนี้ด้วยอย่างนั้นเหรอถ้าจำไม่ผิดเคยอ่านในหนังสือฮวงจุ้ยเขาบอกว่าถ้ามีเสาไฟอยู่หน้าบ้านจะโชคร้ายสงสัยเขาต้องหาซื้อยันมาติดซะแล้วสิเฮ้ยแบบนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นไหมนะ
เสาไฟน่ะเหรอ
เฮ้ย
มีเสาไฟอยู่หน้าบ้านจะเป็นอะไรไหมเป็นนายก็มีไฟฟ้าใช้ไง
เฮ้ยมาไงเนี่ย
จะมีอีกไรอีกล่ะเสาไฟอยู่หน้าบ้านนายก็มีไฟใช้
ฮะอะไรนะ
หรือถ้านายไม่อยากมีไฟใช้ก็ให้การไฟฟ้ามาถอดไปเลย
เฮ้ยเดี๋ยวสิ
มันจะเป็นอะไรล่ะไฟฟ้าเสาไฟอยู่หน้าบ้านมันจะเป็นจะตายหรือไงนี่มีไฟใช้ก็ดีแล้วจะเรื่องเยอะเรื่องมากทำไมว่าต้องย้ายตรงนู้นว่าต้องย้ายตรงนี้นายย้ายได้ไหมล่ะย้ายไม่ได้เอาย้ายไม่ได้ก็ต้องใช้ใช่ไหมล่ะไก่แย่เสาไฟมันจะมีผลอะไรล่ะ
เฮ้ยแต่ว่ามันจะโชคอะ
ที่ได้แน่ๆก็คือนายมีไฟใช้ แค่นี้ก็พอแล้วจะเรื่องเยอะอะไรนักหนา
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิแต่ว่าฮวงจุ้ยมันไม่ดีเขาบอกว่ามันจะโชคร้าย
ปัญหาไม่จบไม่สิ้น
เฮ้ย
นั่นก็ไม่ได้นี่ก็ไม่ได้นายก็ยึดติดกับเรื่องหมอดูเกินน่ะก็ฟังเขามากนะ
ก็มันก็ต้องฟังไว้บ้าง
ฟังมากนะก็ให้การไฟฟ้ามาถอดเสาไฟหน้าบ้านไปซะจบ
เฮ้ยเดี๋ยวฉันไปหายันมาปิดก็ได้
ต่อให้นายจะหาอะไรสรรหาอะไรมาแปะมาปิดตามความเชื่อนะเอาธงนี้มาแปะนะเอายันนี้มาแปะนะ99 199เดี๋ยวมันจะดีเดี๋ยวมันจะเฮงแล้วไอ้เสาไฟที่ขวางอยู่หน้าบ้านเนี่ยมันจะไม่มีผลอะไรมันจะดีขึ้นมาเองเดี๋ยวมันจะช่วยปัดเป่าสิ่งไม่ดีมันจะได้ไม่กระทบคนในบ้านก็ไปเสียรู้ให้เขาสุดท้ายเสาไฟมันก็ยืนหัวโดอยู่ที่เดิมนายคิดว่าพลังงานไม่ดีจริงๆมันเกิดจากเสาไฟฟ้าอย่างนั้นเหรอแล้วเอากระดาษแผ่นเดียวไปแปะมันจะหายเหรอ
เออ
นายตอบฉันมาสิ ฮะนายว่าพลังงานมันจะหายได้ไหมก็กระดาษแผ่นเดียวเนี่ยนายจะซื่อบื้อเกินไปหรือเปล่า
เฮ้ยอย่าว่าฉันสิ
พลังอะไรวะพลังขี้หมาหรือเปล่า
เฮ้ยขี่หมาก็มาโอเคโอเคฉันรู้แล้วพอแล้วพอแล้วไม่เอาไม่ฟัง
ฮะ ถ้าพลังงานไม่ดีมันสามารถหายด้วยกระดาษแผ่นเดียวได้เนี่ย
เฮ้ย
นายช่วยเอากระดาษแผ่นเนี้ยไปช่วยดับพลังงานกินขี้หมูให้หน่อยเหม็นมากเลยเนี่ย
ฮะ
ไปทำให้หน่อย
เฮ้ยพอแล้วฉันไม่อยากฟังแล้ว
นะช่วยหน่อยเหม็นมากเลยเนี่ยไปซื้อมาเลย599เอามาปิดเลยเพื่อพลังงานขี้หมูกินไม่ดีมันจะหายไปมั่ง
เฮ้ยยังจะพูดอีก เฮ้ยอะไรของเธอล่ะเนี่ยเอ็นเจพอแล้วพอแล้ว
นายคิดว่าได้ไหมล่ะฮะถ้ามันดีนายจะได้ซื้อไปตลอดชีวิตเลยยังไงล่ะ ซื้อกระดาษยันใบเดียวดับพลังงานไม่ดีได้ทั้งชีวิตเนี่ย
เฮ้ยตามมาถึงนี่เลยเหรอ
เสาไฟก็ยังตั้งอยู่โดเดนายจะแก้ยังไงก็มันเป็นเสาไฟมันไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละมันเป็นแค่เสาไฟ เข้าใจไหมเนี่ย
โอ้ยโอเคโอเคฉันเข้าใจแล้วฉันเข้าใจแล้วฉันจะไม่ไปหายันหรืออะไรมาติดทั้งนั้นแล้วแล้วฉันจะไม่ถอดเสาไฟทิ้งอีกด้วยโอเคไหม
ให้มันได้อย่างนี้ถ้านายจะโชคร้ายนะเรื่องโชคร้ายจะเข้ามาหานายนั่นก็เพราะว่านายอะประมาทยังไงเล่า
ประมาทอะไรของเธอเอ้ยโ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 อ้ยเจ็บชะมัดโอ้ยอะไรกันล่ะเนี่ยเห็นไหมฉันโชคร้ายจริงๆด้วยเอ็นเจ
โถ่ก็โชคนายเพราะนายไม่ระวังนั่นแหละหัดเดินให้มันระวังระวังหน่อยสิเลิกโทษฟ้าดินได้แล้ว
เฮ้ยโอเคโอเคฉันเข้าใจแล้วฉันไม่เถียงเธอแล้วเธอรีบออกไปจากบ้านของฉันเดี๋ยวนี้เลยนะฉันจะเข้าบ้านนอนแล้วเฮ้ยไม่ทำอะไรทั้งนั้นเลยวันนี้นั่งเฉยๆอยู่บนโซฟาด้วยแหละฉันจะไม่ทำอะไรทั้งนั้นเฮ้ย เฮ้ยวันนี้โดน NJ บ่นทั้งวันเลยแฮะไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะดูท่าทางแล้วจะเป็นวันซวยของฉันจริงๆสินะเฮ้ยเอาเป็นว่าทำความสะอาดบ้านซะหน่อยดีกว่ากวาดบ้านก่อนละกันเอ๊ะเดี๋ยวนะถ้าฉันจำไม่ผิดเนี่ยนะโบราณเขาว่ากันว่าถ้ากวาดบ้านตอนกลางคืนจะเป็นการกวาดทรัพย์สินออกจากบ้านเงินทองก็จะไหลออกไปจากกระเป๋าเฮ้ยแย่ละสิถ้ากวาดบ้านตอนนี้แล้วก็ฉันต้องเสียเงินเยอะแน่เลยเฮ้ยเอาเป็นว่าไม่กวาดแล้วกันเฮ้ย
แหมกวาดบ้านตอนกลางคืนเหมือนกวาดทรัพย์สินออกนอกบ้านเงินอยู่ไหนอยู่ในกระเป๋าแล้วมันไปได้ยังไง
หืม เฮ้ยอะไรเนี่ย
ใครเป็นคนดึงออกไปนายไม่ใช่เหรอนายเป็นคนหยิบออกจากกระเป๋าไปจ่ายค่าโน่นค่านี่แล้วไม่กวาดเป็นคนดึงเงินจากกระเป๋านายเหรอหรือนายเอาเงินไปโปรยในบ้านแล้วเอาไม้กวาดกวาดออกไปเหรอ
เฮ้ยฉันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น
ทรัพย์เราอยู่กับเรามันจะออกไปได้คือเอาไปจ่ายโอนแล้วโอนเก่งสั่งเก่งชอบเก่ง
เฮ้ยเรื่องนั้นฉันก็เข้าใจแต่ว่า
ไม้กวาดกวาดได้เหรอ
มันก็ไม่ได้หมายความว่าตรงตัวแบบนั้นแต่ว่า
ฮะ เรื่องบางเรื่องมันไม่มีเหตุไม่มีผลเราก็เชื่อกันเป็นตุเป็นตา
ฉันรู้แต่ว่า
ไม่มีเหตุผลอะไรเลยเนี่ยถูกต้องเลยไม่กล้าไม่กวาดมากวาดบ้านตอนกลางคืนเลยเดี๋ยวทรัพย์มันจะติดออกไปด้วยถามหน่อยใครเป็นคนจ่ายทรัพย์ถามแค่เนี้ย
เรื่องนั้นก็
นายไม่ใช่เหรอนายกวาดออกไปเหรอแล้วมันเกี่ยวกับการกวาดมะ
คือว่า
ฉันว่าไม่น่าเกี่ยวกับการกวาดนะเกี่ยวกับคนกวาดมากกว่าถ้าเป็นนายใช้ตังค์อ่ะมันก็หมดอยู่ดี
เฮ้ย โอ้ยแทงใจดำ
สรุปมันเป็นที่การกวาดบ้านหรือเป็นที่ตัวนาย
เป็นที่ตัวฉันเองโอเคเป็นที่ตัวฉัน
ใช่ไหมตอบ
ใช่ใช่ใช่เป็นที่ตัวฉันเองเอ็นเจ
จะตื่นได้หรือยัง
ตื่นแล้วก็ฉันก็ตื่นอยู่นี่ไงฉันไม่ได้หลับซะหน่อยเอ็นเจ
ฉันหมายถึงเลิกงมงายในบางเรื่องได้แล้ว
เฮ้ยโอ้ยแต่ว่าโบราณเขาว่ากันแบบนั้นนี่นะ
เขา เขาคือใครบอกมาหน่อยสิชื่ออะไรบ้านอยู่ที่ไหนฉันจะได้เอาไหไปตีหัวมัน
ไอ้โอ้ยใจเย็นอย่าใช้กำลังเลยนะโอเคโอเคฉันไม่กวาดแล้วเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวฉันจะกวาดบ้านตอนกลางคืนไม่ว่าเวลาไหนฉันก็จะกวาดโอเคไหม
ดีแม้ถ้าบ้านสกปรกขยะเต็มบ้านเนี่ยแล้วมีคนบอกนายว่าอย่ากวาดบ้านนะเดี๋ยวจะจนเอานะแล้วนายจะปล่อยให้ขยะมาทับหัวนายตายหรือไงอะ
เออนั่นสินะ
ปล่อยให้หนอนมันไชตาไปเลย
ไอ้โอ้ยโอเคโอเคฉันเข้าใจแล้วฉันเข้าใจแล้วเดี๋ยวฉันจะกวาดบ้านเธอกลับไปก่อนเถอะ
เฮ้ยอย่าให้ฉันเห็นว่านายงมงายแบบนี้อีกนะ
ไอ้โอเค
ฉันขี้เกียจจะสอนแล้วหวังว่านายจะเป็นคนตื่นธรรมได้เหมือนฉันนะ
โอ้ยโอเคโอเคเข้าใจแล้ว
เอาเป็นว่าคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์แล้วถ้าฝันร้ายเนี่ยไม่ต้องวิ่งมาหาฉันอีกนะฝันร้ายเนี่ยมันเกิดจากจิตใจของนายความฝันน่ะมันเกิดจากจิตใต้สำนึกเข้าใจไหม
โอ้ยโอเคขี้บ่นชะมัดเลยฉันเข้าใจแล้วฉันเข้าใจแล้วเจอกันพรุ่งนี้
ฉันยังอยู่นะไฟ
ว้ายโอ้ยทำไมยังไม่กลับไปอีกเล่า
ฉันจับตาดูนายอยู่นะ เข้าใจไหมเนี่ย
ก็บอกว่าเข้าใจ
โอ้เฮ้ยปิดไม่ได้อะปิดไม่ได้
ไอ้เธอเนี่ยนะเอามานี่เดี๋ยวฉันปิดให้เอาไปกลับบ้านได้แล้ว เหนื่อยชะมัดเลยฮะโดนบ่นทั้งวันฉันไม่ได้งมงายซะหน่อย
พระเจ้าพระเจ้ามาจับตาดู
ไอ้ตะเถนตกผีหลอกเอ้าเอ็นเจมาโผล่อะไรตรงนี้เลยเนี่ย
จะมาบอกว่าฉันจับตาดูนายอยู่เฉยๆเลิกดูหมอดูตอนดึกๆแล้วไปนอนได้แล้ว
นี่นะปิดซะเลยเฮ้ยขึ้นไปนอนดีกว่าเฮ้ยโดนบ่นจนหูชาหมดแล้ววันนี้เฮ้ย โอ้โห อากาศสดชื่นชะมัดเลยวันนี้ออกไปหาอะไรกินดีกว่าแฮะเอ้ยเดี๋ยวนะวันนี้ฉันต้องก้าวขาไหนออกจากบ้านละเนี่ยถึงจะโชคดีเฮ้ตั้งแต่เมื่อวานยังไม่ได้คำตอบเลยฮะเอาเป็นว่ากระโดดออกจากบ้านก่อนแล้วกันวันนี้เอาแหละจะต้องเล็งดีๆให้ขาสองข้างออกไปพร้อมกันจะได้ไม่โชคร้ายเอาละนะเฮ้ยโอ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 ้ยเจ็บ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 โอ้ยดันลื่นหัวทิ่มซะได้อย่าบอกนะว่าวันนี้เป็นวันโชคร้ายของฉันอีกแล้วนะเอ๊ะเดี๋ยวนะนี่ขาใครละเนี่ยเฮ้ย
ขาฉันเอง
เสียงคุ้นๆอย่าบอกนะว่านี่เอ้ยแย่แล้วสิ
นี่นายยังไม่เลิกงมงายอีกอย่างนั้นเหรอมาเดี๋ยวเป็นหมอดูให้เองฉันบอกเลยนะสิ่งที่นายทำเนี่ยจะนำพาความโชคร้ายมาให้ตัวนายเองอะ
เฮ้ยสวยแล้วสิ
คนบ้าอะไรกระโดดลงมาจากบ้านกระโดดลงมาหัวจะไม่แตกได้ยังไง
เฮ้ยไม่เอาแล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว
อีกอย่างไม่ต้องไปดูหรอกหมอดูอะมาเดี๋ยวฉันจะดูให้ถ้านายจะโชคร้ายก็เพราะความประมาทของนายเองนั่นแหละเข้าใจไหมเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยปล่อยฉันไปเถอะนะฉันไม่ทำแล้วฉันไม่ทำอะไรงี่เง่าอีกแล้วฉันไม่เชื่อใครแล้ว
ทำอะไรให้มันนึกถึงตัวเองบ้างนึกถึงคนรอบข้างหน่อยล้มขึ้นมาหัวแตกใครดูแลฮะเพื่อนครอบครัวคนรอบตัวใช่ไหม
เฮ้ย เฮ้ย ใช่ครับใช่ครับโอเคฉันเข้าใจแล้วปล่อยฉันไปเถอะนะฉันจะเลิกงมงายแล้วเพราะฉะนั้นหยุดบ่นทีเถอะขอร้องแล้ว
และนี่ก็เป็นบทเรียนของคนที่เชื่อหมอดูมากเกินไปนะเชื่อได้แต่ให้อยู่ในความพอดีนะทุกคนบ๊ายบาย